สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกกันต่อ เป็นพรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบ ซึ่งองค์นี้ เป็นเนื้อ ผงพุทธคุณผสมสีผึ้ง น้ำมันหอมเทียนชัย ซึ่ง พระองค์นี้จะมองในแง่เนื้อแบบนี้จะลงในหนังสือของวัดในหน้า หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่ห้า คนไหนจะลองไปดู ก็ให้ไปดูจริงๆแล้วพระแบบนี้ ผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วแหละ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นคลิปใน อี พี ที่เท่าไหร่ ลองลองไปค้นดูแต่องค์นั้น ที่เอามาลงมากก็ส่วนมากก็คือ สีผึ้งจะทะลักออกมาน้อยอย่างนี้แต่องค์นี้ค่อนข้างจะเยอะและเนื้อแบบนี้ เป็นเนื้อของปีหนึ่งเจ็ด ลักษณะอย่างนี้ซึ่งตอนนี้เนื้อแบบนี้จะมีปัญหาและโดยเฉพาะด้านหลัง ไม่มียันตากงจักรอย่างนี้หลายคนก็ไม่เล่นกันแล้วก็มี เพจ ลูกศิษย์ของหลวงตามา ลักษณะเนื้อแบบนี้ จะแนะนำเป็นบอกว่าเป็นพระที่ หลวงปู่ไม่ได้ปลุกเสกอย่างนี้ จะแนะนำไว้ใน ปีหนึ่งไอ ในปีประมาณห้าสองหรืออะไรนี่แหละนี่ผมจำไม่ได้ ไม่ได้เอาออกมาดูอย่างนี้ ที่เขียนไว้พระพรหมไม่มีขอบปีหนึ่งเจ็ด หลวงปู่ไม่ได้เสกระบาดทางภาคเหนือเชียงใหม่ ลำพูนเพชรบูรณ์เมื่อสิบพฤศจิกาสองห้าหนึ่งแปดจนถึงปัจจุบันลักษณะอย่างนี้ เนื้ออย่างนี้จะมี เพจแนะนำเรียกว่าผู้หวังดีแล้วกันซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามา เป็นเอาพระของหลวงตามาไปขาย ก็จะแนะนำบอกว่าเป็นพระที่หลวงปู่ไม่ได้ปลุกเสก แต่จริงๆแล้วผมมองคือเนื้อแบบนี้คือเป็นเนื้อปีหนึ่งเจ็ด ซึ่งจะแตกต่างกันกับ พระของหลวงปู่ดูลักษณะอย่างนี้ เนื้ออย่างนี้ แตกต่างกันซึ่งพระแบบนี้ก็คือเนื้อปี สองเจ็ด ถ้าพิมพ์พิมพ์นี้ ปีสองเจ็ดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ด้านหลังมี ยันตากงจักร ซึ่งหลายๆคนก็มองในแง่ว่าเอาไปเล่นเป็นปีหนึ่งเจ็ดลักษณะอย่างนี้ มันจะแตกต่างกันอย่างนี้ผมมองคืออย่างนี้เป็นปีหนึ่งเจ็ดอย่างนี้เป็นปีสองเจ็ดถ้าเรามองผมนะพิมพ์ผมลักษณะอย่างนี้ด้านหลังมียันตากงจักร ซึ่งหลายๆคนจะเล่นกันบอกว่าเป็นพระปี หนึ่งเจ็ดลักษณะของพระ เราเราดูเนื้อลักษณะของเนื้อ พิมพ์นี้ถือว่าถอดพิมพ์มาจากหลวงเจ้าคุณหนออย่างนี้ลักษณะของเนื้อจะเป็นเนื้อแบบนี้ ผมจะลองมองในว่า เนื้อของพระปีหนึ่งเจ็ดกับปีสองเจ็ด จะแตกต่างกันลักษณะ มียันเป็นแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วพระของมองอย่างนี้ว่า ของหลวงปู่ดู่ผมโดยส่วนตัวผมมองคือไม่ได้ทำปีหนึ่งเจ็ด ครั้งเดียวหลวงปู่ก็จะทำเรื่อยๆนั่นแหละหลวงปู่มองในแง่ว่าถ้าเรามอง พระของหลวงปู่ดู่ท่านก็เหมือนกับพ่อค้านั่นแหละ ทำไม่ใช่ใช้ปีหนึ่งเจ็ดอย่างเดียวก็ทำมาเรื่อยๆเหมือนพ่อค้า สินค้าตัวไหนคนอยากได้ ก็จะทำขึ้นมาเรื่อยๆท่านทำไม่ไหว ท่านก็จะทำไหวหวานให้คนอื่นทำ หลวงปู่ไม่ได้ทำพระน้อยๆ ทำเยอะ เรามองที่มันน้อยก็คือเสียนเขา บอกทำน้อยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เนื้ออย่างนี้ก็บอกว่าเป็นพระที่หลวงปู่ไม่ได้ปลุกเสกอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษากันโดยส่วนตัวผมมองคือ พระหลวงปู่ดูเมื่อทำออกมาแล้วก็คือลักษณะเรามอง ท่านไม่ได้ทำลายพระโดยสังเกตจากพระหล่อที่ไม่สมบูรณ์ ท่านก็จะ เอาไปตัดหรืออะไรมาแต่ไม่ได้ทำลายเอาส่วนที่สมบูรณ์มาทำลักษณะของเนื้อก็จะเหมือนกับอย่างนี้ จริงๆแล้วผมก็ทำมองอย่างนี้ว่าเคยทำคลิปให้ดูแล้ว เทียบให้ดูอย่างนี้ ลักษณะเนื้ออย่างนี้ นี่พวกที่ขึ้นพระธาตุองค์นี้มีทั้งพระธาตุและสีผึ้งเทียนชัยมาจริงๆแล้วพระแบบนี้ผมก็เคยทำคลิปให้ดูแล้ว เพื่อที่จะเอามายืนยันลักษณะเป็นพระ โดยส่วนตัวผมมองคือเทียบกันกับ หลวงปู่ทวดเนื้อบล็อกดินเหนียว ลักษณะเป็นภาพแบบเดียวกันซึ่งด้านหลังก็มียันตากงจักร แต่หลายคนอาจจะมองในแง่ว่ายันแบบนี้เป็นยันที่ ยันเก๊ หรือเป็นพระแท้หรืออะไรแต่ผมก็เคยทำคลิปให้ดูแล้ว ยันแบบนี้จะมีสามวาระหรืออะไรเราดู เราดูแต่หลายๆคนก็บอกเออมีแค่วาระเดียว สองฟอร์มสามเอ้สองขนาดอย่างนี้ เรามองสอง สองขนาดแต่ฟอร์มเดียว เราดูลักษณะ เนื้อผมมองคือเป็นเนื้อที่ขึ้นพระธาตุเหมือนกันเป็นพระที่ขึ้นพระธาตุลักษณะอย่างนี้เนื้อแบบนี้เป็นพระ ยุคแรกๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเราจะมาศึกษากันซึ่งลักษณะของ เนื้อสีผึ้งเทียนชัย เรามอง ที่หนังสือของวัดก็ ลงไว้ใน ปีหนึ่ง หน้าหนึ่งสี่สี่คนไหนจะไปดูก็ไปดูผมไม่อยากเอาหนังสือมาให้ดูเพราะมันค่อนข้างจะ ทำยากไม่ค่อยสะดวกมันใหญ่อย่างนี้ เราจะมาศึกษากันลักษณะพระ เนื้อเป็นสีผึ้งเทียนชัยอย่างนี้ เรามองก็เหมือนกันกับ เนื้อของจริงๆแล้วผมแฟนผมองค์นี้ ก็มีเหมือนกันอย่างนี้ลักษณะของเนื้อ ก็จะเหมือนกันซึ่งลักษณะเนื้อแบบนี้ พิมพ์นี้ผมก็เคยขายให้ลูกค้าไป แล้วก็โดนคืนเขาเอาไปเช็คกับทางสมาคม องค์นี้ มันก็เป็นองค์นี้ในในแง่องค์นี้ เป็นองค์เดียวกัน ผมเคยขายให้ลูกค้าไปแล้วเขาไปเช็คกับทางสมาคม สมาคมบอกไม่แท้ เรามองแล้วเขาก็คืนมา เป็นพระที่ผมมองคือลักษณะเนื้ออย่างนี้ สีผึ้งผสมเทียนชัยผสมเทียนชัยทะลักออกมาโดยส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็นแต่เรามองลักษณะองค์นี้ก็เหมือนกันเป็นพิมพ์เดียวกัน เป็นพิมพ์ที่พิมพ์นี้ก็มีลงในหนังสือของวัดนี่แหละหน้าหนึ่งศูนย์สี่ ผมเคยขายไปแล้วลูกค้าขอคืน และลักษณะองค์นี้ก็เหมือนกันเราจะมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่า พระของหลวงปู่ดู่เนื้ออย่างนี้ ถือว่าค่อนข้างจะหายากซึ่งพิมพ์เรามอง ลักษณะของพิมพ์ ใหญ่ๆหลักๆส่วนมากก็คือจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งองค์นี้ผมก็เคยทำแล้วเป็นพระที่ ด้านหลังมียันตรากงจักร ผมตามซื้อกับลูกค้าไปเคยขายไป เมื่อพระมีปัญหาก็เลยเอาตามซื้อมาคืน ซึ่งพิมพ์ใหญ่ๆก็คือที่ผมเคยให้ดู คนไหนจะไปดูก็ไปดูใน อี พี สี่สิบ ผมพูดรายละเอียดไว้ลักษณะใหญ่ๆก็มีวงแหวนอย่างนี้ สองหลุมนี้พวกนี้แต่เอกลักษณ์ใหญ่ๆก็คือของพระที่ ห่มพิมพ์ไม่มีขอบ จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันกับองค์นี้ องค์นี้เหมือนกันลักษณะอย่างนี้ แต่องค์นี้จะไม่มีหลุม ซึ่งพระใหญ่ๆพิมพ์ไม่มีขอบโดยหลักก็คือ เราดู สององค์นี้ ใหญ่ๆองค์นี้มีหลุมตรงนี้ องค์นี้ไม่มีหลุม จะมีอย่างนี้ ที่พระที่สมบูรณ์คนไหนจะไปดูองค์นี้ผมเคยทำคลิปไว้ได้แล้ว ใน อี พี สี่สี่สอง คนไหนจะไปดูรายละเอียดต่างๆก็ไปดูได้ จะเป็นพิมพ์พรมพิมพ์ไม่มีขอบใหญ่ๆหลักๆก็ประมาณนี้แต่อย่างนี้ ส่วนมากเราจะเห็นมีนูนขึ้นนูนขึ้นมาอย่างนี้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็โดนสายตรงหรืออะไรเขาไม่เล่นกันตีเป็นเก๊แต่ผมมองคือพระแบบนี้เป็นพระแท้และองค์นี้เป็นพระที่ พระพวกผมเช่ามาในปีสามเก้าตอนผมหัดเรียนใหม่ๆก็ เช่าต่อมาแล้วมาศึกษาอย่างนี้เมื่อเราเจอ พระที่สวยกว่าด้วยเงินมีจำกัดก็ขายออกไป แต่เมื่อพระมีปัญหาก็ตามซื้อกลับมา เราจะมาศึกษาพระองค์นี้ เป็น พระพรหม พิมพ์ไม่มีขอบลักษณะจุดใหญ่ๆของ ที่ไม่ไม่มีขอบจะมีหลุมตรงนี้ เราจะมาดูมาศึกษามาขยายใหญ่ๆดูกัน ลักษณะของเนื้อพระอย่างนี้ เราดู ว่าเป็นยังไงอย่างนี้ เพื่อที่จะดูลักษณะเมื่อเราไปเจอเพราะพวกนี้พระพวกนี้แต่ก่อนผมมองคือมันเป็นช่องว่าง ในการซื้อของได้ถูกพระแท้โดนเซียนเขาตีเก๊ เราก็มองในแง่ว่าช่องว่าง ซึ่งแต่ก่อนแล้วกัน ความคิดมันไม่ใช่แบบนี้ถือว่าเป็นช่องว่าง คนอื่นเขาตีเก๊เซียนเขาตีเก๊ เราก็มองเป็นช่องว่างเราจะซื้อของได้ราคาถูก เราไม่ได้ออกมาแย้งแต่เมื่อความคิดมันเปลี่ยน พอมองในแง่ว่าตอนนี้พระ พรหมของหลวงปู่ดู่ ไม่ใช่ผมอย่างเดียวอย่างอื่นก็เหมือนกันพิมพ์ไม่ใช่ผมอย่างเดียว อย่างอื่นยังราคาเนื้อผงยังราคาพอถูก ยังพอซื้อได้ และเมื่อเราแย้งหรืออะไร มันก็พอได้ แต่ ถ้าเราปล่อยไปนานๆ พวกนี้พอพระราคาสูง ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงกล้าซื้อมา เพราะมองในแง่ว่า เงินแท้ ถ้ามันเสี่ยงเราก็ไม่กล้าเสี่ยงอย่างนี้ เพราะแม้กระทั่งอย่างนี้แหละ แท้ไม่ใช่แท้ร้อยตา ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงไม่มีใครกล้า ซื้อเข้ามามาใช้มาอะไรซึ่งลักษณะแต่ก่อนผมมองคือพวกนี้มันคือช่องว่าง ที่ถ้าเราชำนาญแล้วเราก็หาช่องว่างที่จะ มองในแง่ว่า หาช่องว่าง เอามาเก็บสะสมหรืออะไรอย่างนี้เพื่อหากำไรหรืออะไร แต่ก่อนไม่ได้พูดอย่างนี้ ไม่ได้บอกบอกมาแทงแต่เมื่อความคิดมันเปลี่ยนและเมื่อคิดดูแล้วเมื่อราคามันแพง ช่องว่างมันจะกว้างขึ้นเราจะเอาเป็นพระแท้ มาเป็นพระแท้เหมือนเดิม เหมือนแต่ก่อนไม่ได้อย่างนี้ เมื่อความคิดเปลี่ยนอย่างนี้ก็เลยเอามาพูดมา อธิบายกันเพื่อที่จะ หาพวกแล้วกัน คนที่มองในแง่เล่นในเชิงอนุรักษ์ไม่ได้เล่น ในเชิงการค้าในเชิงพาณิชย์ มาเก็บสะสมแบบเดียวกัน พระแท้ของหลวงปู่ดูก็จะได้เหลือมากที่สุด เราดูความคิดมันเปลี่ยนอย่างนี้ ก็เลยเอามาเปิดเผยมาอะไรกัน เพราะพวกนี้จริงๆพวกนี้เป็นจุดที่หนึ่งผมกลัวพูดไป คนทำพระเก๊ทำออกมา เรามองเป็นจุดที่ผมกลัวจุดหนึ่ง โอกาสที่ผมจะโดนพระเก๊มันก็มี ก็ถึงไม่กล้าพูด และอีกอย่าง เมื่อเราชำนาญแล้ว เราก็ต้องหาผลประโยชน์จากส่วนนี้ หาผลประโยชน์จากส่วนนี้มา เราก็ไม่อยากพูด แต่เมื่อความคิดมันเปลี่ยน เรามอง ก็เลยเอามาเปิดเอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะมองในแง่ว่า รักษาพระของหลวงปู่ดูพระแท้แต่โดนเสียนตีเก๊ เรามอง กลับไว้ให้ไม่มากที่สุดเพราะถ้ามอง พึ่งแต่ก่อนผมมองคือความคิดยกนี้ มันก็เหมือนกับสมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหมนี่แหละ เรามองพระไม่ใช่น้อยที่เขาพูดกันอย่างนี้ พระสมเด็จมีเยอะ แต่ที่เป็นที่ยอมรับของมหาชนนะมันมีน้อย สมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหม นี่เขาบอก แต่เรามองคืออย่างนี้เหมือนกัน พระหลวงปู่ดูเขาอาจจะพูดกันเยอะเหมือนกัน แต่ที่ยอมรับของมหาชนมันก็มีน้อย แต่ตอนนี้ ราคาถูกๆ ราคายังไม่แพง คนไหนเห็นด้วยก็สามารถเสี่ยงซื้อมาได้ คนอื่นไม่เล่น เราจะทิ้งก็ได้ เพราะราคาไม่แพง แต่ถ้ามันราคาแพงแล้ว พระธาตุลักษณะอย่างนี้ผมมองคือ พวกสีแดงๆอย่างนี้ ถ้าเราไปดูที่ ลูกอมหรืออะไร เราก็จะเห็นจะขึ้นแบบนี้ สีผึ้งเทียนชัยที่ทะลักออกมา เราดูผมมองคือพวกนี้เป็นสีผึ้ง ผสมออกมาแล้วเมื่อกดพิมพ์ออกมาโดนความร้อนหรืออะไร หรือผสมเป็นก้อน ไม่ได้เข้าในเนื้อพระอย่างนี้ ก็จะทะลักออกมาอย่างนี้ พระพวกนี้ค่อนข้างจะเห็นน้อย เรามาดูเรามาศึกษาลักษณะของพระ ผมพิมพ์นี้ก็คือผมโดยส่วนตัวผมมองเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง เราดูเป็นพิมพ์ไม่มีขอบอย่างนี้ สีผึ้งเทียนชัยออกมา เราดูลักษณะการดูพระผมก็ต้องบอกก่อน ผมให้ความสำคัญวาระอายุ ธรรมชาติของพระ ตั้งแต่ธรรมชาติในการผลิตในการสร้างอย่างนี้ เป็นอันดับแรกรองลงมาก็คือเนื้อสุดท้ายคือพิมพ์เพราะพิมพ์เรารู้มองในแง่ว่าโดยเฉพาะพระของหลวงปู่ดูเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระ เราดูพระมองหยอดออกมาถ้าแม่พิมพ์น้อยๆถอดพิมพ์มาจากแม่พิมพ์ตัวต้นฉบับตรงเดียว มีน้อยและอีกอย่าง พระก็ทำได้น้อยวันหนึ่ง ถ้าถอดพิมพ์ออกมาแค่แม่พิมพ์เดียว เอาองค์เดียวถอดพิมพ์มามันก็จะได้น้อยช้า เพราะพวกนี้มันไม่เหมือนพระที่ปั๊ม มีแม่พิมพ์องค์ตัวเดียวแล้วกดที กดปุ๊บ นาทีสองนาทีก็ได้องค์หนึ่งแล้ว แต่พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระที่หยอด ปูนผสมผงหยอดลงไปในเนื้อพระในแม่พิมพ์อย่างนี้ ต้องรอให้แห้งก่อน ถึงจะเอาออกมาได้ แต่ละองค์จะใช้เวลานาน ถ้าอยากได้เยอะ ก็ต้องหยิบพระ ที่ หยอดไปแล้วมาเป็นแม่พิมพ์ ความแตกต่างการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้น นี่เราดูขบวนการผลิต ในการสร้างพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ตั้งแต่เนื้ออย่างนี้ เราดู การดูพระผมจะให้ความสำคัญของธรรมชาติ ของพระของหลวงปู่ดู่เป็นอันดับแรกอย่างนี้ ในการผลิตในการสร้างเราดูเราวิเคราะห์กัน ถ้าต้องการเยอะก็ต้องทำแม่พิมพ์ออกมาหลายๆองค์ แม่พิมพ์ที่จะได้จะแกะใหม่ไหม แกะไหมโดยส่วนตัวผมอาจจะมี แต่มันไม่มีบันทึก พูดง่ายๆก็คืออ้าวท่านสามารถถอดเอาภาพมาเป็นแม่พิมพ์ได้ ก็หยิบพระที่หยอดออกมา มาเป็นแม่พิมพ์ เราถึงเห็นพระตั้งแต่ อ้าวซ่อมแม่พิมพ์เอ่ยหรืออะไร พระที่หยอดออกมา มีตำหนิมีหลุม ท่านก็เอาไปซ่อม ผมมองคือนี่คือธรรมชาติในการสร้าง ในการผลิต เรามองเราวิเคราะห์พวกนี้ สุดท้ายก็คือพิมพ์ เราดู เพราะพิมพ์นี่ถ้าเราเจอเราดูธรรมชาติหรืออะไรตั้งแต่อย่างนี้ พระธาตุแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองคือถ้าเห็นแบบนี้ ที่พิมพ์อื่นหรืออะไร เราก็จะอนุมานเลย นี่เป็นพระแท้ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เพราะพวกนี้การดูพระ ผมจะให้ความสำคัญพวกนี้เป็นอันดับแรก ธรรมชาติในการสร้างธรรมชาติของความเก่า ซึ่งมันก็จะไปตรงกันกับ เพจเพจหนึ่งที่มาแนะนำพระผงนี่แหละ นี่เป็นพิมพ์สายฟ้า บอกธรรมชาติไม่ได้ พิมพ์ได้แต่ธรรมชาติไม่ได้ ถ้าเราไปดูว่าเออคิดถึง เขามาแนะนำปีห้าสี่ ห้าห้า ปีห้าสี่น้ำท่วมใหญ่ นี่พระโดนน้ำไหม เราก็ต้องไปคิดอย่างนั้น คนขายเขาเดือดร้อนเขาเอามาขายไหม เราต้องมองพวกนี้หลายๆอย่าง เราจะด่วนสรุปไม่ได้ เพราะพวกนี้การดูพระมันก็ทำดู เรามาดูมาศึกษา ถือว่าตอนนี้ เอามาแบ่งปันมาเรียนรู้ด้วยกัน สร้างพื้นฐานสร้างรากฐาน ในการดูพระของหลวงปู่ดู่ไว้ให้หลายๆคนดูได้ หลายๆคนดูเป็น ด้วยตัวเองไม่ใช่ไปขอทุกวันนี้เขาเล่นพระเล่นเอาตังกัน ซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่กล้าพูด เดี๋ยวมีคนเข้าบอกอ้าวโม้ไปนั่นมึงจะแท้คนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ เราดูเราศึกษาพวกนี้เป็นหลัก เพื่อที่จะให้หลายๆคนดูเป็นได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปขอไปเซอร์ไม่ต้องไปให้เซียนคนดูได้ ให้คิดเสมอว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่ให้คนมาออกดูได้ดูได้ว่าอะไร เงินของเรา เราต้องเป็นคนตัดสินใจ จะแท้หรือปลอมจะอะไรก็แล้วแต่ เราดูเราศึกษา เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบนี่เนื้อแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองคือ เป็นเนื้อของปีหนึ่งเจ็ด ลักษณะของเนื้อซึ่งเนื้อแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็จะมีเพจผู้หวังดีผมใช้คำว่าผู้หวังดีแล้วกันเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามา เป็นคนที่เอาพระของหลวงตามาไปขายอย่างนี้ มาแนะนำลักษณะพระแบบนี้ เป็นพระที่ หลวงปู่ไม่ได้ปลุกเสก ซึ่งเราดูธรรมชาติดูอะไรต่างๆลักษณะด้านขอบ พวกนี้ความเก่าหรืออะไรต่างๆและพระพวกนี้ส่วนมากผมก็ได้จาก ลูกศิษย์คนที่ศรัทธาหลวงปู่ปู่ดูนั่นแหละเขาจะเลือกแบบนี้เราก็ไปขอแบ่งมามาดูมาศึกษา ลักษณะของสีผึ้งเทียนชัยขยายออกมาใหญ่ๆดู พวกด้านขอบพวกอะไร รอยตะไบที่เขาบอกว่าถ้าเห็นรอยตะไบหยาบ เราก็จะอนุมานว่าเป็นพระแท้เลยหรืออะไร แต่องค์นี้ ไม่มีเราก็จะมองหลายๆอย่าง คือจะมีน้อยอย่างนี้ เราดูเราศึกษาพวกด้านขอบพวกอะไรพวกสีผึ้ง เทียนชัย เราดูถ้าผสม เยอะ จะทะลักออกมาอย่างนี้ลักษณะของสีผึ้ง โดยส่วนตัวผมมองแบบนี้คือสีผึ้ง ถ้าเยอะถ้า ตอนผสมเนื้อ ตีไม่แตกไม่อะไรอย่างนี้เป็นก้อนเมื่อโดนความร้อนหรืออะไรก็จะทะลักออกมาอย่างนี้นี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมซึ่งแต่ก่อนพวกนี้เราก็จะไม่พูด กลัวคนอื่นเขาหาว่าเราอ้าว เพ้อไปนั่นโม้ไปนั่น หรืออะไร พวกนี้มันหลายอย่าง และตัวที่กลัวที่สุดก็คือ คนทำพระเกทำเกมาขายให้ เป็นจุดที่ผมกลัวลักษณะของพิมพ์ หรืออะไรต่างๆเราดู พวกนี้พิมพ์ดูยากแต่เราดูธรรมชาติของพระ เมื่อเทียบกันกับ หลวงปู่ทวดองค์ที่ด้านหลังมียันเราดู ซึ่งผมให้ดูเป็นบล็อกดินเหนียวอย่างนี้ ลักษณะของพระธาตุเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบเราดูเราขยายดูลักษณะอย่างนี้ อาจจะสั่นบ้างนิดหน่อยเราดูแต่เพื่อที่จะให้ดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ ดูละเอียดศึกษากันถือว่าแบ่งปันกันมาเรียนรู้กันแบ่งปันเพื่อที่จะอนุรักษ์ พระของหลวงปู่ดู่ไว้ให้สุดมากที่สุดซึ่งพระแบบนี้ ด้านหลังไม่มียันตากงจักรหลายคนก็ไม่เล่นกันแต่ผมมองคือนี่มันคือเป็นพระ ถ้าเรามอง เราอนุมานพระแบบนี้คือพระที่หลวงปู่แจก ด้านหลังไม่มียันตากงจักร โดยส่วนตัวผมจะเก็บพระแบบนี้ เล่นในเชิงอนุรักษ์ในเชิงพุทธคุณ แล้วเราจะอนุมานไป มโนไปแล้วกัน เป็นพระที่หลวงปู่แจกขณะที่ท่านแจกท่านให้ศีลให้พรเราเก็บพระแบบนี้ ส่งต่อให้ลูกหลาน หรือจะไว้ขายกินตอนแก่มองในแง่ ลงทุนเก็บไว้ลงทุนเพราะทุกวันนี้เรามองถ้าเก็บเป็นเงิน เงินเสื่อมค่าลงทุกวัน แต่พระมองในแง่ว่าพระมีน้อยหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นอีกมุมมองของจากตัวผมแล้วกันถ้าเราเก็บเป็นเงินบาท หรืออะไรเสื่อมค่าหรืออะไรจะน้อยลงจะมากขึ้นกว่าเก็บเป็นพระ แต่สำคัญคือ ต้องเก็บเป็นพระแท้ ผมถึงเอาพวกนี้มาให้ดูเพราะแต่ก่อนเรามองพวกนี้มันเป็นช่องว่าง เมื่อเราได้เปรียบแล้ว เราก็ไม่ค่อยเอามาเปิดเผยแต่ตอนนี้ความคิดมันเปลี่ยน เอามาเปิดเผยมาแบ่งกันปันกันเพื่อจะอนุรักษ์พระของหลวงปู่ดู่ไว้ให้ได้มากที่สุด ให้คนดูเป็นมากที่สุด